สวัสดีค่ะ วันนี้เราตำส้มตำกันนะคะพี่น้อง ทำเสร็จเรียบร้อย ใส่มะกอกไปหนึ่งลูก รสชาติมันจะเป็นโอ้ยทัพพีก็ไม่เข้าท่าเลย ชิมรสก่อนชิมรสก่อนพี่น้อง หวานได้แล้ว ใส่เปรี้ยวไปนิดนึง เดี๋ยวเปรี้ยวนะเดี๋ยวความเปรี้ยว เอามะนาวลงนิดนึงเนาะ บีบเอาเหอะมะนาวรอบนี้ <coughs> ร้อย <coughs> มะกอกนิดนึงพี่น้อง บีบลงไปเลย อะไรมันจะอร่อย ขนลงไปเลย อร่อยไม่อร่อยก็พอแล้ว รสชาติแค่นี้ก็โอเคแล้ว กินก็อร่อยเหาะแล้ว ตักใส่ผ้าถาดเลย พี่น้อง เทโคกลงไปเลย อร่อยอร่อยค่ะ มา ส้มตำรสเด็ด ใครไม่อร่อยก็มาเด้อ ไหนกินนี่บ่ มาเด้อตะเวน เด้อปวง ส้มตำเสร็จแล้ว มาพี่น้อง ส้มตำอร่อยอร่อยฝีมือเจ๊ตุ่มเองขอบคุณนะคะ